สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ทุกท่านยังคงอยู่กับพี่โสพล โสพล สุภมั่งมีแห่ง Busy Rabbit นะจ๊ะ แล้วก็อยู่กับน้องหมีเช่นเคยนะคะ Infinity Podcast วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญบอกไว้ก่อน
วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญ
อ่า แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ แปลว่าถ้าเรามาเนี่ยเราต้องมีเรื่องอะไรมาเมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเนาะ วันนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่แล้ว อ่ะน้องหมีอัปเดตอัปเดตตัวเองอัปเดตชีวิตตัวเองหน่อยนึงช่วงชีวิตที่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้แม่งแบบอย่างบ้าบอมากอ่ะโอ้โหแบบ
นั่น เออ
new high ตลอดอ่ะ new high นี่คือไม่ใช่หุ้นนะไอ้ new high นี่คือไอ้ยอดผู้ป่วยโอ้โหแม่งแบบโหดมากช่วงอาทิตย์นี้
เออ จะบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองอะติดโควิดตอนแรก ตอนแรกแอบคิด
เอาจริงเหรอ
เออ คิดไปเองแบบฟุ้งซ่านอะพี่
อ๋อ
ด้วยความที่แบบมันไอไม่หยุดเนาะ แล้วคือมันมีอาการแบบดูคลับคล้ายคลับคลาอะไรเงี้ย
เออเออ อ๋อวันนั้นใช่ไหมที่น้องที่น้องหมีแบบอารมณ์เออเหมือนคล้ายๆกับแบบไม่ค่อยมีเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่ปรากฏว่า ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไอแบบ
อืม
คือตอนแบบแอบไอพี่โสพลก็บอกพี่โสพลแบบไปเลยนะ เพราะว่ามันแต่ไม่รู้ทำไงนะ ก็เหมือนแอบไอแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอหนักมากจนทุกคนกลัว
อืม
อะ ก็เป็นลอกที่หนึ่ง แต่เราก็บอก อ๋อ ตอนหลังมันน่าจะเป็นทอนซิลอักเสบ เพราะเหมือนกับอีก
อืม
อีกวันหนึ่งมันก็หาย แต่ว่าพี่ล่าสุด พี่เห็นข่าวไหมที่แบบมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น เราไม่พูดชื่อแล้วกันนะ มีมูลนิธิ เอ็กซ์ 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 แห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เข้ามา
อืม
เออ แล้วก็แบบไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อจากระยองปะ
เออ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ก็ไม่พูดมากแล้วกัน เดี๋ยวว่าจะแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าเราอะไปอยู่ในที่ตรงนั้น
อืม
แล้วเราก็เห็นกลุ่มนั้นพอดี
อ๋อ
เราก็แบบว่า
พอดี
แล้วเขาก็แบบเดินมาประมาณว่าแบบบริจาคไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็
โอ้โห
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มันไม่น่าเชื่อพี่ว่าโควิดอยู่ใกล้ตัวมากนะคะณ
อืม
จุดเนี้ย
อืม
เอาล่ะ น้องมีอัปเดตเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังปกติดี แล้วพี่โสพลเป็นไงบ้างคะ กับทุกสิ่งทุกอย่าง
เออช่วงอาทิตย์นี้ก็ก็มีทั้งที่และแย่นะคือแบบที่แย่ๆก็คือเราเห็นธุรกิจที่เราทำธุรกิจมาด้วยกันมาอะไรเงี้ยล้มหายตายจากกันไปเยอะมากเลยน้องหมีคือที่ผมมานั่ง list list ดูเนี่ยธุรกิจที่เราเคยทำธุรกิจด้วยกันมาเนาะคือแบบเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยเฮ้ยเกินครึ่งนะร้านอาหารหรือธุรกิจที่เราแบบจากคนที่เคยมีเงินอะน้องหมีจาก
อืม อืม
ธุรกิจต่างๆที่เคยแบบเฟื่องฟูอะมีสองสามสี่ห้าสาขาอย่างเงี้ยตอนนี้ปิดหมดนะคือแบบผมมันน่ากลัวมากจริงๆคือแล้วก็บางคนนี่ถึงขั้นแบบกู้หนี้ยืมสินจนชักหน้าไม่ถึงหลังอะเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างเมื่อคืนเงี้ยเมื่อคืนนี้มีคุณป้าคนหนึ่งเป็นคนที่เคยทำงานให้กับคุณแม่ภรรยาแบบคุณแม่ก็จะวานไปซื้อของที่ตลาดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับเป็นคุณยายคนหนึ่งเนาะที่แบบเออรับทำงานทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ก็จะมีแบบถอนหญ้าทำนู่นทำนี่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนมาแกมายืนอยู่หน้าบ้าน
โอ้
ดึกดื่นเลยสองทุ่มแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยใครมายืนอยู่หน้าบ้านวะก็ไปเปิดประตูให้แล้วก็ทีนี้ก็เขาก็บอกว่าคุณแม่อยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะเป็นคุณยายคนเดียวนะเป็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งผมก็เลยเออเออไม่คงก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบก็เปิดประตูให้นี่เปิดประตูเสร็จปุ๊บก็ก็ถามว่าคุณยายมาทำไมอะไรเงี้ยก็มาถามมาหาคุณแม่
อืมโอ้เอ็นดูเนาะ อืม
แล้วก็แบบเออเออเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกให้อะไรเงี้ยก็เรียกคุณแม่มาแล้วเขาก็บอกเออพอดีว่าแบบตอนนี้ไม่มีเงินจริงๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีญาติที่เป็นมะเร็ง จะพาไปหาหมอ มีเงินให้ยืมสักสามพันไหมอะไรเงี้ยคือแบบเขาจะเอามาคืนตอนสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้เขาทำงานที่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆก็พูดให้ฟังอ่ะก็คือแบบก็คือก็คือคนรู้จักกันนั่นแหละนะแต่ว่าตอนเนี้ยแกก็ไม่ได้ทำงานให้กับแม่แล้วแต่ว่าก็เหมือนคล้ายๆกับแบบอ๋อแม่ก็แบบเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืมไปก่อนพันหนึ่งนะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ยังไงก็ ลองลองดูแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือแบบช่วยเท่าที่ช่วยได้เนาะเราก็รู้สึกว่าเออบางทีแม่ก็แม่ก็ให้เงินเขาไปนะแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเออเนี่ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคือแบบโหมัน เขาถึงขั้นร้องไห้อะเมื่อคืนอะ
ฮะ
แบบถึงขั้นร้องไห้คือแบบแต่งตัวมาคือ น้ำท่านี่ไม่ได้อาบแน่นอนคือแต่งตัวมานี่คือแบบแบบเสื้อขาดวิ่นเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันมันมันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยชีวิตคนมันมันถึงขั้นนี้แล้วอะแล้วก็เราเห็นข่าวที่แบบว่าคนตายบนท้องถนนเนาะเราเห็นแบบอืมมันเป็นอะไรที่เฮ้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นว่ะ
ฮะ คือแกขอ สามพัน
อืม
แล้วแบบว่าทำไมถึง อันนี้ อันนี้แบบอยากรู้มุมได้ไหม ทำไมถึงแบบไม่ได้ให้ทั้งหมด หรือว่ามีความ
แม่คงแม่คงรู้สึกว่าให้ไปก็เหมือนไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรหนึ่งเนาะ สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังมาหนึ่งเราไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอันนี้คือแม่ก็พยายามป้องกันตัวสองก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าพอให้ไปเสร็จปุ๊บครั้งแรกอะมันจะมีครั้งที่สองต้องมีอันนี้คือเราเรา
อือๆ อา โอเค
เราเข้าใจนะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะเราก็เข้าใจแม่แหละในมุมที่แบบว่าเออให้ไปแค่พันเดียวอะไรเงี้ยบอกว่า ให้ไปเลยไม่ต้องมาคืนถือว่าช่วยให้แบบซื้ออาหารมื้อต่อไปหรือว่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่า เออก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเราก็มีไม่เยอะแต่ว่าเราก็เออช่วยเท่าที่เรารู้สึกว่าอ่าเราช่วยได้แล้วก็อย่างน้อยคุณยายก็แบบจะได้แบบซื้ออาหารซื้ออะไรมาให้ครอบครัวกินหรือว่าคนที่แบบไม่สบายกินอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมากกว่าก็ไม่ต้องมาคืนหรอก อะไรประมาณนี้
โอ้โฮ แต่แบบแอบนึก
อืม
คือ คือถ้าพูดถึง อะ สมมุติเราแบบเป็น เกิดมาในสังคมที่ต้องหวาดระแวงตลอดเวลา นี่พูดตามตรงนะพี่ เราก็จะตกใจว่า
อืม
เฮ้ย ในแง่หนึ่ง เฮ้ย ส่วนตัวนะที่บ้านแบบว่าเคย สมมุติมีคนที่อยู่ในบ้านเรา อะไรเงี้ย แล้วก็แบบสมมุติทำแบบทุจริต
อืม
อย่างงี้นะ ก็เป็นเรื่องจริงอะ แล้วเราก็ให้ออกไป พี่เชื่อไหมที่บ้านก็แบบระแวงมากแบบว่าไม่ แบบเหมือนเวลากลับบ้านแบบกลัวถูก เราถูกลักพาตัวตอนเด็ก ๆ อะไรเงี้ย
อืม
แล้ว แต่เราก็จะนึกถึงสถานการณ์เดียวกันของพี่ว่า คือแต่ตอนนั้นมันโควิดมันก็หลายอย่าง หนึ่ง คือ เอ่อ คุณป้า ขอโทษนะคะ แบบคุณป้าจะมีแบบเป็นโควิดหรือเปล่า สอง ก็คือ
อืมใช่
การที่เขารู้บ้านเราอะ เขารู้ทางเข้าทางออก แล้วมาเคาะ อันนี้ในมุม ในมุมลบก่อนเนาะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่แบบน่ากลัว เกือบ อาจจะมี มีญาติอื่น ๆ ของคุณยายเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมเชิงบวกที่แบบ
ใช่
เฮ้ย คนเราถ้าไม่ลำบากจริง ๆ เลยนะ เขาคงจะไม่มาขนาดเนี้ย
ใช่
แล้วก็แบบการร้องไห้นี่มัน
ใช่
ส่วนตัวนะ ถ้าคุณไม่ใช่พวก สิบแปด มงกุฎอะ เราทำไม่ได้นะ
ต้มตุ๋นใช่ไหมอืม
เออพี่ แล้วแบบ แล้วแกเป็นคุณยายอะ เราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
โอ้โฮ แบบ คงสุด
ก็นั่นแหละเราผมก็ถึงผมถึงเปิดประตูให้ตั้งแต่แรกไงผมก็เลยรู้สึกว่าคุณยายคงไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอกแต่ว่าก็ก็ลองฟัง
ๆจริง ๆ อืม
story ดูก่อนนะแต่ว่า อันนี้คือเราไม่รู้อันหนึ่งคือเราไม่รู้เราก็วางการ์ดของเราไว้ก่อนแหละคือแบบมันก็ไม่ได้ผิดที่แม่แบบตั้งการ์ดเนาะแต่เขารู้สึกว่าเออมันเป็นจังหวะที่เศรษฐกิจมันโอ้มันห่วยแตกมากนะ
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันมันยังไม่เห็นมีที่ทางที่จะดีขึ้นเลยในทิศทางที่จะดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นก็
โอ้พี่
เออโลกใบนี้ยังโลกใบนี้เขาที่ต่างประเทศนี่เขาเริ่มเดินทางแล้วนะที่อเมริกาเริ่มมีการเดินทางแล้วนะแบบเริ่มแบบฟื้นเริ่มเห็นคนแบบออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ใส่หน้ากากอะไรเงี้ยมีละเยอะขึ้นอืมก็อันนั้นคือทิศทางที่ดีผมหวังว่าเมืองไทยจะไปถึงที่นั่นได้เร็วๆเนาะแค่นั้นแล้วก็อันนั้นคือสิ่งที่แย่ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเรื่องที่ดีก็คือเรื่องที่ตอนนี้ได้เป็นนักเขียนอีกสำนักหนึ่งแอ
อืม เอาแหมบอกเลยได้ไหมเห็นแบบว่า
บอกเลยได้ไหมอ่ะ
อ่าบอกเลย
อ่ะบอกเลยแล้วกันอ่ะชื่อ The The People นะครับเป็น freelance writer คนใหม่ของ The People เนาะก็สมัครครั้งที่สามน้องหมีลองคิดดูสมัครมาแล้วสามปีเพื่อที่จะส่งงานไปที่คุณก๊อฟเนาะคนที่เป็นบก.ของที่นี่ให้เขาพิจารณาส่งไปครั้งแรกเขาบอกว่าเออลองส่งงานมาสิอันนั้นคือปีสองพันสิบเก้าลองส่งงานมาสิเดี๋ยวผมลองดูให้อะไรเงี้ยครับอันนั้นคือส่งไปทางเพจเนาะก็เออก็ทักไปแล้วก็ส่งไปเสร็จปุ๊บเขาก็เขาผมก็ส่งไปเสร็จเขาก็เหมือนคล้ายๆกับแบบอ่านแล้วก็ผมก็บอกว่าเออถ้ามีอะไรติชมได้เลยนะครับแล้วเขาก็เงียบมันก็เป็นคำตอบในเชิงมันใช่ไหมเหมือนแบบเออเขาก็
โอ้ อืม อืม
ดูแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าคงไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยครั้งที่สองเขาก็เปิดรับเอ่อนักเขียนฟรีแลนซ์อีกเมื่อประมาณปีที่แล้วกลางๆปีผมก็สมัครไปอีกถามว่าเออตอนนี้นักเขียนฟรีแลนซ์ได้หรือยังครับผมอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายทักไปในเพจแล้วแล้วก็แคปหน้าจอที่ที่เขาประกาศรับผมก็ส่งไปเขาก็เงียบไม่ตอบครั้งที่สามครั้งนี้คือเขาลงอีกเขาก็ลงบอกว่าหานักเขียนที่เป็นฟรีแลนซ์เกี่ยวกับ business
อ่า
ไม่ใช่ฟรีแลนซ์หรอกที่จริงที่จริงอยากเขียนอยากหานักเขียนเกี่ยวกับ business ที่ไปอยู่ประจำที่บริษัทเขาแล้วผมก็อ่ะทักไปอีกแล้วผมก็ว่าตำแหน่งนี้ต้องทำ full time หรือเปล่าครับหรือว่าต้องเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ครับผมพอดีผมอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วทีนี้คุณก๊อฟก็บอกว่าเออที่จริงตำแหน่งนี้ต้องเข้าแบบ full time ครับแต่ฟรีแลนซ์เราก็รับอยู่ยังไงก็ลองส่งงานมาให้ผมอ่านแล้วกันอะไรเงี้ยฮะก็ทีนี้นี่ผมก็ก็ฮึดอีกรอบนะก็คือเหมือนคล้ายๆกับเออทำไมกูมันยังไม่ยอมแพ้วะนี่คือนี่คือรอบที่สามแล้วที่เขาไปจะปฏิเสธมึงอะไรเงี้ยผมก็บอกเออเดี๋ยวผมเขียนงานแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้ดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขียนนะแล้วก็เขียนเขียนเขียนประมาณวันหนึ่งแล้วก็ส่งไป
อืม อืม อืม
แล้วก็คุณก๊อฟก็บอกคำแรกที่คุณก๊อฟส่งกลับคืนมาก็บอกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเลยแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับเดี๋ยวผมขอขออ่านคืนนี้อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นแล้วผมก็แบบเฮ้ยจะได้หรือเปล่าวะจะได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วตอนวันอาทิตย์เขาก็หายไปวันจันทร์วันจันทร์เขาก็หายไปอีกแล้ววันอังคารก็วันอังคารผมก็ทักเขาไปเขาบอกว่าเออก็ถ้ายังไงถ้าถ้ามีเวลาว่างก็มีคำติชมตรงไหนก็บอกได้นะครับอะไรเงี้ยผมสนุกกับงานงานเขียนชิ้นนี้มากเลยประมาณนี้ก็ทักๆเขาไปเหมือนคล้ายๆกับแบบไปกระตุ้นเขาหน่อยนึงแล้วทีนี้เขาบอกว่าอ๋อครับผมเออที่จริงว่าจะติดต่อไปพอดีแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันก็คือวันพุธวันพุธเขาทั้งวันนะผมก็นั่งรอนะแล้วเขาก็ไม่ทักมาเขาไม่ทักมาเลยแล้วผมก็แบบอะไรวะงงอยู่เว้ยแล้วก็วันพุธตอนกลางคืนผมก็เลยทักไปว่าเออเดี๋ยวพอดีงานเขียนชิ้นเนี้ยจะไปลงที่อื่นเนาะไม่ทราบว่าได้อ่านหรือยังอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาช่วงเที่ยงเที่ยง
<chuckles>
แล้วช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้ผมก็ทักเขาไปอีก เขายังไม่โทรมาบ่ายโมงเขายังไม่โทรมาผมบอกว่าเออพอดีว่าบ่ายโมงครึ่งผมมีประชุมจนถึงบ่ายสองบ่ายสองครึ่งอะไรประมาณนี้ยังไงช่วงหลังจากนั้นนะผมว่างอยู่ยังไงถ้าสมมติว่าอาจจะติดต่อมาก็ติดต่อมาช่วงตอนเย็นนะครับอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออแล้วเขาก็โทรมาเลยคือจังหวะนั้นอ่ะเขาโทรมาเลยแล้วผมก็บอกว่า
โอ้โฮพี่
ผมรับไม่ได้จังหวะนี้เพราะว่าผมกำลังติดประชุมอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<chuckles> เออ <chuckles>
เออแล้วเขาก็แล้วเขาก็บอกเอองั้นเดี๋ยวผมแล้วผมก็บอกเออเดี๋ยวตอนเย็นผมโทรหาได้ไหมขอเบอร์โทรติดต่ออะไรเงี้ยเขาก็บอกเบอร์โทรติดต่อมาเสร็จปุ๊บบอกว่าห้าโมงนะ ผมว่าโอเคห้าโมงแล้วผมก็โทรไปห้าโมงแล้วก็เนี่ยนั่งคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงอะ นั่งคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าเขาชอบงานเขียนมากแล้วก็เขารู้สึกว่าน่าจะไปด้วยกันได้ดีมีโอกาสที่จะออกไปรวมเล่มแล้วก็
อืม
รู้สึกว่างานที่น่าจะเขียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันจะเป็น evergreen content ที่แบบเขียนแล้วก็คนอ่านได้เยอะอะไรเงี้ยผมก็เขารู้สึกว่า น่าจะเหมาะกับตำแหน่งฟรีแลนซ์ของบริษัทแล้วก็รู้สึกว่าจะก็คือแบบมันคล้ายกับแบบไม่จำกัดจำนวนที่จะเขียนนะบทความอะไรเงี้ยอยากเขียนบทความอันไหนก็โยนหัวข้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะ ตีหัวข้อกันแล้วก็คุยกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ทีนี้ก็เขาบอกว่าเออโอเคงั้นก็เดี๋ยว ประเด็นต่อไปก็เดี๋ยวโยนมาให้ผมเลยแล้วเดี๋ยวเราเรานั่งคุยกันแล้วก็เริ่มเป็นนักเขียนของเอ่อ The People ได้เลยอะไรเงี้ยครับอืม
อืม นี่
ก็เนี่ยน้องหมีคือพยายามมากนะผมเป็นคนที่แบบกินไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อย่
ใชๆไม่
เออแล้วก็แบบไม่เคยไม่ยอมเลย
อันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างนะพี่ อันนี้คือตอนพี่เล่าเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหม มันเป็นเรื่องที่เล่าไปได้แบบให้ลูกฟังอะ ถึงความ นึกถึงคำหนึ่งขึ้นมาคือ stubborn นะ ก็คือแบบความดื้อ
เออไม่หัวดื้อนะ
เอ่อ ดื้อ แล้วก็แบบดื้อและตาม แต่ถ้ามัน มันพลิกดู เอาสมมุติมองกันทุกเรื่องเลยเนาะ เราเคยทำ เอาอย่างเพจ อันนี้แบบถ้าเปรียบเทียบเป็นเพจเล็กๆ อย่าง The Infinity มีช่วงหนึ่งที่เราแบบว่า ให้เด็กมาทำมาเขียนคอนเทนต์อะไรเงี้ย ก็จะมีอย่างพี่แบบ
อืม
เออ ประมาณพี่เลยเนี่ยนะ ก็คือเป็นคนที่แบบไปลงหลายนิตยสาร เออ แบบหมายหัวออนไลน์แบบลงเวลง The Momentum ลงอะไรอย่างงี้เลยนะ ก็สมัครส่งใบสมัครมาหาเรา แล้วก็แบบว่า เออ ก็จะนึกถึงพี่นี่แหละว่า เอ้ย มันก็จะมีคนแบบเนี้ย ซึ่งบางทีเราไม่รู้หรอก เพราะเรา เรามีงานแบบ เยอะมากอะพี่ในชีวิตเนาะ แต่ว่ามีคนที่อยู่ดีเดินเข้ามา
อืม
โดยที่แบบเราไม่ได้เคยเปิดรับคนเขียนนะ ต้องบอกตามตรง เขาก็มาเองแล้วบอกว่า
อืม
เออ แบบเขาก็อธิบายว่าเขาสนใจเพจเรายังไงอะไรเงี้ย คือมันฟังแล้วมันก็รู้สึกดีนะ ว่าแบบ เนี่ย แล้วพอฟังอย่างของพี่ก็คือว่ากว่าที่จะได้อะไร คือถ้าเป็นเราเราก็จะนึกไงว่าพี่คือนักเขียนแซลมอนบวยเฮ้ยอะไรเงี้ย
ที่จริงแล้วอ่ะเขาไม่รู้จักผมด้วยซ้ำว่าเขาผมเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วผมก็บอกว่าเออเนี่ยพอดีผมเขียนให้กับที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วก็ เขาบอกอ๋อโอเคโอเค เอ๊ะ ผมคุ้นคุ้นชื่อ เขียนหนังสือให้แซลมอนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็บอกอ่ะเขียนหนังสือให้แซลมอนเล่มนั้นเล่มนี้ เขาบอกอ๋อเออ เนี่ยไอ้เล่มสีเหลืองๆหน้าปกสีเหลืองๆใช่ไหม Stay Busy Stay Foolish แล้วผมก็เออใช่ใช่ครับ เขาบอกอ๋ออ๋อเออเออเพิ่งอ่านเลยเห็นน้องในออฟฟิศก็เพิ่งอ่านกันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกอ๋อโอเค
เลิศ
แล้วก็เหมือนคล้ายๆแบบ connect กันแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบเหมือนคล้ายๆกับว่าคนเราอ่ะ ผมพูดอยู่เสมอนะ โอกาสหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราอ่ะ มันไม่มาเคาะประตู
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำเราไหมหรือว่าจะแบบ เออ หรือว่าแบบคุณคุณอยากจะได้โอกาสอันนี้ไหมอะไรเงี้ยผมไม่ผมไม่เคยเชื่อแบบนั้นเลยนะผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา ผมไม่เคยหยุดนิ่งที่จะบอกว่ารอโอกาสให้เข้ามาหา เพราะผมรู้สึกว่า ผมไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่ และการที่แบบเราไม่รู้ว่าโอกาสจะมาเมื่อไหร่อ่ะมันทำให้เราแบบรอไปอย่างไม่มีความหวัง แต่ว่าถ้าสมมติเรารู้สึกว่าอย่างน้อยๆอ่ะถ้ามีโอกาสเข้ามาหรือว่าเราเห็นอะไรช่องช่องทางอะไรบางอย่างที่เราสามารถที่จะไปหาได้ ผมก็ขวนขวายไปให้ได้นะ อันนี้คือด้วยความที่เป็นตัวเองด้วยเนาะ ก็อย่างพูดถึงเรื่องแปลหนังสือผมก็พูดถึงหลายครั้งเหมือนกันนะที่แบบว่าแปลหนังสือนี่คือหา connection ต่างๆเยอะมากนะพยายามจะแบบเฮ้ยพี่มีหนังสือให้ผมแปลไหมอย่างเงี้ยผมแบบเข้าไปหาคุณป๊อปอะไรเงี้ยเข้าไปหาคุณป๊อปเพราะว่าคุณป๊อปเป็นเพื่อนกับคุณแป้งล่ำของอมรินทร์อะไรเงี้ยครับแล้วผมก็แบบเฮ้ยคุณป๊อปสามารถที่จะแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมแบบผมอยากจะแปลหนังสืออะไรเงี้ยคุณป๊อปก็ใจดีมากเลยนะคือแบบไปคุยกับคุณแป้งล่ำแล้วก็แนะนำตัวให้ผมแบบเออเนี่ยพอดีว่ามีน้องคนนึงแบบเป็นนักเขียนนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกเออส่งหนังสือมาสิส่งงานแปลมาสิอะไรเงี้ยเราก็ลองส่งไปก็ไม่ได้แล้วคือแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้พยายามไงน้องหมีเราไม่ได้เพราะอะไรล่ะเราไม่ได้เพราะฝีมือเราไม่ถึงเราไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการคือเราเราจะไปคิดว่าเราไม่ได้เพราะแบบเฮ้ยมันจะทำให้เราดาวมันก็คงเป็นไปได้นะคือแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงผมไม่รู้สึกว่าอ่ะแม่งตอนนี้ฝีมือเรายังไม่ถึงมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้มัน fail ครั้งหน้ามัน fail อีกครั้งต่อไปโอ้มันก็คงอาจจะ fail อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยถ้ามึงไม่ลองอ่ะมันไม่มีทางจะรู้เว้ย <laughs> ว่าครั้งครั้งต่อไปอ่ะมันจะ fail หรือเปล่าถ้ามัน fail ก็ fail ก็ช่างแม่งก็ไปต่อก็เอาอันอื่นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยงานแปลหนังสือผมก็จะผมก็จะพูดเหมือนกันก็คือแบบผมก็จะติดต่อคนที่แบบเฮ้ยพี่มีงานให้ผมแปลไหมมีงานนี้ให้ผมแปลไหมหนังสือเล่มนี้แปลผมแปลได้ไหมคือผมติดต่อไปหลายที่มากอะไรเงี้ยครับอะไรอมรินทร์ก็ติดต่อไปเนาะ How to ก็ติดต่อไปไอ้ Bookscape ก็ติดต่อไปคือทุกที่อ่ะที่แบบเขาแปลหนังสือ We Learn อะไรเงี้ยเออก็ติดต่อไปแต่ก็แต่ก็ไม่ได้แต่ผมก็ไม่เคยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราไม่เก่งหรืออะไรอ่ะมันเพียงแต่ว่าเรายังเรายังไม่ถึง
อืม
skill ที่เขาต้องการอ่ะแค่นั้นเอง
ฟังตรงนี้แล้วแบบว่าน่าสนใจนะก็คือถือว่าเป็น topic แหละอันหนึ่งว่าแบบคือหนึ่งอย่างพี่เนี่ยเป็นนักเขียนมาละแต่ว่าไอ้ก่อนจะเป็นนักเขียนเราก็เคยฟังมาแล้วนะ story แห่งความพยายามที่แบบกว่าจะลงแซลมอนหรืออะไรแบบเนี้ยแต่เนี้ยมันมาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกนะคะคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นกันทุกคนแต่ก็เชื่อว่าหลายคนเป็นอ่าอย่างตัวของ ผู้จัดรายการเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเหมือนเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้พี่โสพล
อืม
อ่า แบบว่าเราจะรู้สึกว่าในบางครั้งนะคะ สำหรับบางโอกาสที่เราจะ เออ ไม่อะ ไม่ ไม่ ฉันจะไม่เขียนไปของาน ถึงแม้ว่าจะอยากทำ เพราะมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย เรา พูดยังไงดีพี่ เหมือนเราไม่ใช่เด็กอายุที่แบบจบใหม่
อืมอืมเออใช่อันนี้จริงอันนี้จริง
แบบอะไรอย่างเงี้ย คือคือรู้สึกว่า เรามี เรามีตรงนี้ แต่ว่าบางอันน่ะเราเต็มใจเลยนะ คือเออ อย่างล่าสุดก็แบบแอบเมาส์ อย่างยกตัวอย่างเช่นแบบเวลาไปบรรยายหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือมันจะมีอีเวนท์ที่ให้สมัครเพื่อไปบรรยาย เราก็จะสมัครไปบางที แต่กับบางอันน่ะจะรู้สึกมีความเซนซิทีฟ บางงานละกันที่รู้สึกว่าไม่ ฉันจะไม่สมัคร เพราะว่าเหมือนฉันแบบแก่ไปแล้วอะ คือแต่ไม่ได้แก่ไปแล้วในแง่ว่าไม่ดีนะ เหมือนกับเฮ้ย ถ้าจะ จะมาเอาฉันน่ะ ก็ติดต่อมาเองอะไรเงี้ย แต่มันก็กลายเป็นทำให้เราเสียโอกาสไง แต่ว่าเพราะว่าเรามีสิ่งบางๆ หรืออาจจะหนามากเลยอะที่เรียกว่าอีโก้ เออ แต่ว่าตรงเนี้ยอยากรู้ว่าจะทำให้มัน มันหมดไปอะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราแก่ไปเรื่อยๆนะพี่พูดตรงไอ้พลังตัวเนี้ยมันร้ายกาจมากเลย ไอ้พลังสีเขียวอีโก้ของเรา ถ้าแบบจินตนาการเป็นรูปแบบลูกบอลสีเขียวอะ มันกำลังจะใหญ่
อืม
ตอนนี้คับห้องนอนแล้วนะ สักพักก็แบบ
อืม
จะเริ่มขยายไปยัง นึกออกไหม ชั้นหนึ่ง ชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งอะไรเงี้ย เออ อันนี้จะแบบขอคำแนะนำพี่ว่าแบบ
อืม
อันนี้พูดแบบกับหลายคนเลยนะ เพราะผู้ฟังเราแบบมีตั้งแต่ยี่สิบกว่า สามสิบกว่าอะไรเงี้ย เราเชื่อว่าตัวเนี้ยมี อ่ะ แต่ว่าทำยังไงดีพี่ ให้มันเนี่ย ยุบยุบยุบหนอพองหนอ หรือแบบอะไรประมาณเนี้ย
อืมผมว่ายิ่งเรายิ่งเราสำเร็จมากเท่าไหร่อ่ะเราต้องยิ่ง humble มากเท่านั้นนะยิ่งเรารู้สึกว่าเราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเราต้องยิ่งกลับไป
อืม
appreciate สิ่งที่เราก้าวผ่านมาให้ได้มากที่สุดอ่ะคือตอนเนี้ยผมมาถึงจุดที่ว่าผมได้เขียนงานให้กับหลายที่เนาะทั้งแบบ Salmon ทั้ง The Matter ทั้งแบบแบไต๋ทั้ง The People หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันเป็นหัวที่ดังไหมมันมันถือว่าดังมากนะในในประเทศไทยแล้วก็ถามว่าภูมิใจไหมผมรู้สึกว่าภูมิใจอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าภูมิใจถามว่าอีโก้ไหมไม่เลยผมรู้สึกว่าผมยังมีอะไรที่แบบสามารถที่จะ
อืม
expand ได้เรื่อยๆอ่ะคือผมไม่เป็นคนที่คำว่าอีโก้นี้แทบจะแทบจะเรียกว่าไม่มีในหัวเลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าการการมีอีโก้คือศัตรูคือศัตรูของการพัฒนาตัวเองอันนี้คือผมผมบอกได้ตามตรงว่าผมผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนเก่งผมบอกเสมอว่าตัวเองผมตัวเองไม่ได้เป็นคนเก่งผมแค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีความพยายามแล้วก็เป็นคนที่มีความความพยายามที่แบบพร้อมที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะโดนน็อกดาวน์ได้ตลอดเวลาแต่ผมเป็นเหมือนคล้ายๆแบบต้นไผ่มั้งที่แบบค่อยๆลูบไปตามลมอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบหัวแข็งแกร่งเป็นต้นสนที่แบบรากใหญ่ยึดอะไรอย่างงี้นะแต่ผมรู้สึกว่าเออแบบเราเปลี่ยนไปทางนี้บ้างลองเปลี่ยนไปทางนี้บ้างอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบยึดติดอยู่แค่มุมเดียวผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักเขียน
อืม
Pocket Book อย่างเดียวผมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคอลัมนิสต์อย่างเดียวผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นนักแปลอย่างเดียวด้วยต่อไปผมอาจจะเขียนนิยายน้องหมีเข้าใจปะคือผมเออตอนเนี้ยผมก็มาอัดพอดแคสต์อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ผมก็จะบอกทุกคนว่าแบบ หรือว่าคนที่แบบผมได้คุยด้วยนะผมก็จะบอกว่าอีโก้ของผมนะมันมันเท่าเทียบเท่ากับศูนย์เลยก็ได้ผมจะ treat ทุกคนด้วยความเคารพ respect ทั้งหมดเออทุกคนที่ผมเข้าหาอะไรเงี้ยผมจะบอกผมจะคุยด้วยด้วยแบบการเป็น
อืม
เหมือนเหมือนคุณ treat มนุษย์คนหนึ่งอะ คือผมอยากจะ treat ทุกคนที่ผมเข้าไปหาด้วยหรือว่าคนที่ทำงานด้วยเนี่ยเหมือนที่ผมคนคนหนึ่งควรจะแบบถูก treat นะให้ respect เขาอยู่ตลอดว่าแบบเออเนี่ยผมมีแนวคิดแบบนี้แบบนี้โอเคไหมคือถ้าสมมุติเขาไม่โอเคหรือว่าเขา treat ผมไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่นะอันนี้คือต้องบอกตามตรงว่าไม่มีอีโก้ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรจะมี respect กับตัวเองเข้าใจไหมมันคนละเรื่องกัน
อืม
เออคือไม่มีอีโก้เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับแบบเรา humble เนาะเราแบบรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลาเรื่อง แนวคิดเอยก็ตามหรือว่าแบบเรื่องความสำเร็จอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยเราต้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยโอกาสเนี่ยมันบางทีมันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็ได้ก็คว้ามันไว้แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
หรือว่าถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นหรือว่าถ้าแบบเฮ้ยโอกาสนี้มันยังไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็เฮ้ยมันก็ไม่ได้ตายนี่หว่าชีวิตพรุ่งนี้ก็ยังไปต่อได้ เราก็ยังสามารถที่จะหาอะไรก็ตามที่แบบมาตอบสนองการเป็นตัวตนของเราอะครับให้ดียิ่งขึ้นอะอันนี้คือผมมองไปถึงจุดนั้นแล้วนะคือจุดที่ว่า ผมจะหางานที่ผมสามารถที่จะแบบเป็นตัวเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับโดยที่แบบผมไม่ได้ไปยึดติดแล้วว่า เฮ้ยชีวิตผมเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้หรือว่าผมเคยเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้ ผมไม่จำเป็นที่ต้องไปยึดติดตรงนั้นแล้วก็คำว่าอีโก้มันก็เลยไม่มีมั้งผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมี
อืม ต้องบอกว่าพอฟังพี่โสภณและสิ่งหนึ่งที่สามารถสรุปได้เลยนะ
อืม
คือเขาสามารถสลัดตัวตนนะคะ เหมือน เอ่อ ถ้าเปรียบเทียบมันไม่ใช่กิ้งก่าที่เปลี่ยนสีนะ แต่มันเหมือนสิ่งที่แบบเราลอกคราบแล้วเราก็เป็นคนใหม่
เออ
พอไปงานนี้เราก็ลอกคราบเราก็เป็นคนใหม่ที่พร้อมจะ โอ้โห ฟังดูมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้นะ ประทานโทษ แต่ว่ามันเหมือนคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วพอพี่โสภณเล่าถึงว่า ยิ่งโตขึ้นต้องยิ่ง humble อันนี้เห็นภาพ
ใช่
เห็นภาพสำหรับ พูดตรงๆพี่อันนี้อาจจะแชร์เป็น เป็นประเด็นสุดท้ายละว่า มันจะเจอคนที่แบบว่ามันมีทั้งหลายแบบอะ แต่คนที่เราจะชอบสุดอะคือพวกศาสตราจารย์ที่แบบ โอ้โห อ่านหนังสือแบบเยอะมากในชีวิต คือจะรู้เลยเมื่อพูดอะ
อืม
แกจะยกแบบ เฮ้ยแบบ อันนี้ยูพูดผิดนะ เพราะว่าทฤษฎีนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า บุคคลท่าน ท่านเหล่านี้ส่วนใหญ่ที่เจอนะพี่ พวกสอที่แบบ โอ้ว้าว ต้องกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนอารมณ์ดาราดังอะ
อืม
จะเป็นคนที่แบบธรรมดาสามัญมาก เหมือนแบบ
อืม
เราเคยเจอแบบ professor ที่แบบ โอ้โห นี่คือขั้นเทพจริงๆนะ แต่ว่าเดินขนหนังสือขึ้นคณะเองเป็นร้อยเล่มเลย
อืม
แล้วก็บอก เฮ้ยอาจารย์ช่วยไหม เขาบอกไม่ต้องผมเกรงใจเลย คือแบบ
อืมอืม
เฮ้ย มัน มันเป็นความรู้สึกที่ดี แล้วก็ เป็นคนธรรมดาสามัญใส่รองเท้า คือไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีมารยาทนะ แต่ว่าเป็นความชอบท่านน่ะ ใส่เสื้อหมอฮ่อม รองเท้าแตะมาสอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย คือมัน
อืม
มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย แล้วแบบ เออ ต้องขอเล่า เพราะว่าเป็นคนที่เราสนิทพอสมควร ก็ท่านได้เป็น โอ้โฮ ซึ่งไม่ได้ง่ายๆ พี่ศาสตราจารย์ มันจะมีอีกคำหนึ่งหลังจากนั้นคือศาสตราจารย์เกียรติคุณ ถ้า
อืม
เอ่อ จุฬาเขาจะเรียกกิตติคุณ แต่คือแบบพี่หนอมมันคือ top ของ top ของ top ของศาสตราจารย์อีกทีอะไรเงี้ย แล้วคือเราก็ไม่ได้อะไร เราก็ท่านก็ต้องแบบเวลาไปรับก็จะต้องไปรับกับ น่าจะปีนั้นจะเป็นสมเด็จพระเทพ ท่านก็บอกว่าพอเจอแบบเหมือนเราก็เฮฮาแบบถ่ายรูปดีใจเงี้ย ท่านก็บอกดูนี่ แล้วก็คือเหมือนคนอื่นเวลาขึ้นรับพระราชทานต้องแบบใส่คัชชูแบบรองเท้าแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ นี่คือใส่ผ้าใบสีดำ
อืม
<chuckles> แล้วก็แบบทุกคนก็ฮากันว่าแบบ
<chuckles>
เออ ก็ยังดีเนาะ คือปกติแกใส่รองเท้าแตะอะไรเงี้ยแต่มัน
รองเท้าแตะใช่ไหมเออ
เออ มันทำให้มีความรู้สึกว่า แกไม่ได้สนใจกับไอ้ ไอ้สิ่งที่แกได้มา โอเค มันเป็นเกียรติแก่ อันนี้ที่พูดจริงนะ ส่วนตัวคือแบบ เฮ้ย คนที่ได้อย่างงี้คือคุณบรรลุขั้นสุดแล้ว เหมือนแบบ เออ ขั้นสุดแล้ว ไม่รู้จะได้อะไรมากกว่านี้อีกแล้วนะ มันก็คือรอ รอให้ชีวิตจากไปอย่างสมบูรณ์ แต่ว่าคือก็มีความฮาไงแบบ เออ ผมก็ไม่ได้แคร์แบบว่า เออ อุตส่าห์แบบ เออ ก็เอารองเท้านี้ละกัน มันมีอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย คือ คือมันเป็นอะไรที่แบบ เออ เนี่ย ถ้าพี่พูดนะ นึกถึงสูงสุดสู่สามัญ ดังนั้นเราก็ขอบคุณพี่มากเลย
อืม
เพราะว่าวันนี้แบบได้รู้สึกแล้วบางอย่างที่มันปิดกั้นเราอยู่ด้วยความอีโก้นะคะ
อืม
คือไม่ได้เกิดกับคน แต่เกิดกับตัวเองที่จะแบบไม่ ไม่สมัครงานชิ้นนี้ ไม่ ไม่ทำประเด็นนี้ หรือแบบไม่ขอทุนนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบไม่ อะไรเงี้ย
มันมีนะเออนี้ต้องต้องบอกน้องหมีว่าจะบอกว่าคำว่าอีโก้ในมุมนี้มันก็ไม่ถูกเพราะว่า
อืม อืม
บางทีแล้วอ่ะงานที่งานที่เราจะทำอ่ะบางทีเราก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคือถึงแม้ว่าเราเห็นโอกาสเราเราเห็นโอกาสเต็มไปหมดนะแต่แบบว่าเราจะบอกว่าเราจะวิ่งหาทุกโอกาสมันเป็นไปไม่ได้ไงอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนไม่ใช่หมายความว่าทุกโอกาสที่เข้ามาผมจับไว้หมดมันก็ไม่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราต้องเลือกในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะพัฒนาให้เราไปไปเป็นคนที่เราต้องการจะเป็นอะในวันพรุ่งนี้อะอย่างเช่นว่า
เข้าใจ อืม อืม อ่า
อ่าผมรับงานนี้ออกมาเพราะว่าผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะเป็นในวันพรุ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าผมเลือกที่จะไม่รับอีกงานหนึ่งเพราะอะไรมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีไงมันอาจจะดีทั้งคู่ก็ได้เพียงแต่ว่าถามหน่อยว่างานไหนที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเป็นคุณที่แบบคุณภูมิใจอะในวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนั่นคืองานที่แบบคุณควรจะเลือกทำเหมือนมีน้องคนหนึ่งที่ทักเข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาเหมือนกันเป็นน้องมชเนาะเขาก็ชวนผมไปเป็น co-founder ของบริษัทก็ไอเดียก็ดีนะคือไอเดียก็มาเขาก็มา pitch ใหญ่เลย pitch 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 ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งผมก็เอ้ยไอเดียดีนะน้องอะไรเงี้ยนู่นนั่นนี่ก็ผ่านเข้ารอบไอ้นู่นไปละผ่านเข้ารอบชิงของการขอทุนไปละ
อืม
ผมก็รู้สึกเอ้ยไอเดียดีเนาะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกเออเนี่ยผมอยากจะชวนพี่มาเป็น co-founder อะไรเงี้ยผมบอกว่าขอบคุณที่อุตส่าห์มาชวนเนาะแต่ว่าพี่มีมือแค่นี้แล้วก็พี่มีเวลาแค่นี้จริงๆซึ่ง ถ้าสมมติว่าพี่ไม่สามารถที่จะทุ่มเทกับงานที่มีหรือว่าโปรเจกต์ที่น้องยื่นให้ได้เนี่ยพี่ไม่ควรที่ไปตอบรับเพราะว่ามันไม่แฟร์กับน้อง น้องควรจะหาใครก็ตามที่อินแล้วก็สามารถที่จะทุ่มให้กับโปรเจกต์เนี้ยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคือไม่หลับไม่นอนก็คือต้องคิดถึงโปรเจกต์อันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคงต้องหาคนแบบนั้นแล้วก็พี่ไม่ใช่คนแบบพี่ไม่ใช่คนที่จะไป fulfill ตรงนั้นได้พี่จะอาจจะเป็น consult ได้หมายถึงแบบถ้าน้องมีคำถามอะไรก็ก็คุยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติจะให้พี่ไปลงลงทำเองเป็น co-founder เองอะตอนเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าถ้ามันเป็นไปได้มันต้องเป็นไอเดียที่แบบเจ๋งมากๆที่พี่จะยอมทิ้งทุกอย่างในชีวิตแล้วพี่จะไปหาน้องอะไรเงี้ยครับซึ่งมันยังไม่เป็นอันนั้น ประมาณนั้นเองเออผมก็ไปพูดประมาณนี้นะซึ่งน้องก็เข้าใจผมก็บอกเออก็อารมณ์ประมาณนี้ไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์ของน้องไม่ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะมันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่พี่ตามหาณเวลานี้ประมาณนั้น
อ่า นะคะก็
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้เป็นบทเรียนคร่าวๆนะของคำว่า อีโก้นะคะแล้วก็เราลองมองชีวิต ในแง่มุมหนึ่งว่าเราเองก็เป็นคนใหม่ในทุกๆวันเนอะแล้วก็ จะทำอะไรเนี่ยก็อยากให้ลืมความเป็นตัวตนในเมื่อวานนะคะเรามีชีวิตอยู่ ของวันนี้นะคะแล้วก็มีความหวังสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะนี่ประมาณนี้นะคะ
อืม
นี่ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากที่อยู่ฟังเรากันจนจบรายการเนาะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ StartYup ของเรานะคะสำหรับวันนี้น้องหมีและพี่โสพลต้องขอลาทุกท่านไปด้วยใจจริงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ